คิดไม่ออก
เกมคิดไม่ออก กติกาเกมคิดไม่ออก แต่ละทีมต้องสลับกันพูดคำตามโจทย์ที่เรากำหนดให้ โดยมีเวลาทีมละ สิบ วินาทีต่อหนึ่งชื่อ ถ้าคิดไม่ออกก็จะแพ้ไป
เอาเป็นว่าเกมที่แล้วนะครับฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายแพ้ไปเราให้สิทธิ์คุณได้เริ่มตอบก่อน
ได้ค่ะ
โอเคนะครับ
เอาครับมา
และหัวข้อก็คือ ยี่ห้อรถ
อืม
เริ่มครับ
ฮอนด้า
โตโยต้า
เบนซ์
บี เอ็ม
ซูซูกิ
วอลโว่
ฮอน
เออนิสสัน
ตกลงเอาอะไร
หยุดนิสสัน
ไดฮัตสุ
เออดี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 
เชอรี่
อือหือ
เฟอร์รารี่
แลมโบกินี่
เออเออ เอ้ยโตโยต้า
หนึ่ง
กูนี่เสียงรถไง
ยังยังนี่ได้ไปแค่หนึ่งคะแนนต่อไปก็คือ เครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม
เริ่มครับ
เตารีด
เพลย์สเตชัน
เครื่องซักผ้า
แอร์
หม้อหุงข้าว
ไมโครเวฟ
ทีวี
คอมพิวเตอร์
กระติกน้ำร้อน
แล็ปท็อป
ตู้เย็น
ตู้อบขนมปังปิ้ง
ไมโครเวฟ
สาม
ไม่เอาแล้วต่อไปไม่เอาแล้ว
หนูเล็ก สติหนูเล็กสติหนูเล็ก
สติสติสติ
อ่ะ โจทย์ข้อต่อไปครับชื่อเมนูที่ขึ้นต้น ด้วยไข่ ชื่อเมนูอะไรก็ได้แต่คำว่าไข่ต้องมาคำที่หนึ่งนะเข้าใจนะครับ
ครับ
ครับผม
พร้อมแล้วเริ่ม
ไข่ต้ม
ไข่เจียว
ไข่ตุ๋น
อืม
ไข่ดาว
ไข่พะโล้
อืม
ไข่ลูกเขย
ไข่เจียว
อ้าว
อย่ามุ่งอย่ามุ่ง
ทำไมอ่ะ เฮ้ยทำไมอ่ะ เฮ้ยคุณย่า
เอาใหม่เอาใหม่
ไข่เจียวหมูสับ
เอาใหม่เขาจะพูดไข่เจียวหมูสับ
อะไรเอาใหม่ อะไรเอาใหม่อะไร
พี่เอาใหม่นะ
เอาใหม่ไม่มีเอาใหม่ไม่เอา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  ไม่เอาไปคุณย่ากลับไป
เขาจะพูดไข่เจียวหมูสับ
กลับไปกลับไป กลับไป
ถ้าผมอนุญาตไข่เจียวหมูสับไอ้นี่ก็จะมาไข่เจียวเนื้อสับไข่เจียวไก่สับ
ก็มันก็ขึ้นได้ด้วยคำว่าไข่อะ
ไม่ได้ไม่ได้ชิปปี้ก็ไม่ช่วยเพื่อนเลยเมื่อกี้
ก็ที่ตอบไม่ทันอะใช่ไหมอะ
ยืนเงียบเลยไม่ช่วยเพื่อนเลย
แล้วจะเอายังไง
โอ้โหแล้วหัว
เรามีอีกหนึ่งหัวข้อ
ใช่
มา
แต่อันนี้เรียกว่าไม่มีผลต่อคะแนนนะ
แต่ให้ชิปปี้ตอบคนเดียวเลย
ให้ชิปปี้ตอบคนเดียวเพื่อความสนุก ความสนุกล้วนๆ
ทิปปี้เจอผมแล้วล่ะหนึ่งหนึ่งเลย
แต่ อันนี้คือนอกรอบของคะแนนเราควรจะมีเดิมพันว่าถ้าใครชนะใครแพ้จะเกิดอะไรขึ้น
อ่ะ
อ่ะคุณเสนอมาเลย
ถ้าผมชนะคุณนะคุณตามไอจีผมกลางรายการได้ไหม เพื่อซื้อให้
แต่ว่าถ้าพวกเราชนะพวกเราสามคนขอลุมฉีบคุณ
ได้
โอเคป่ะ
ได้เลย
กีฬาที่ใช้อุปกรณ์
โอ้โห
ไม้เอาเป็นว่าผมช่วยใบ้ให้อะไรก็ได้ที่ต้อง มีอุปกรณ์ในการใช้หรือที่ทำมาจากไม้
ไม่ต้องขึ้น
โอเค
โอเคไหม
ไม่ได้ต้องขึ้นต้นด้วยไม้
โอเค
ไม่ได้ต้องขึ้นด้วยต้นด้วยไม้
โอเค
โอเคไหม
โอเค
เริ่ม
My golf.
ปิงปอง
My baseball.
แบดมินตัน
My tennis.
ฮอกกี้
My <laughs> my
หมดเวลา
my
สี่
my polo.
สาม เอ้ย
คริกเก็ต
เอ้ย
อุ้ย
ลึกลึก
ลึก ไม่
จริงเหรอคุณใช่เหรอ
อย่างนี้ลึก
ไม่
เจ็ด สาม
มันมีอะไรอีกไม่ไม่รู้ไม่รู้
สอง หนึ่ง
พี่ชายถือมาพี่ชายคุณหยิบมือถือคุณมาพี่ชายคุณเปิดอินสตาแกรมคุณ
มีไม้อะไรอีกไม่มีเลย
follow ผมกลางรายการ
ไม่ไม่แล้วมันมีไม้อะไรอีกอ่ะพูดมาอีก
ไม้สกี
ปิงปองปิงปองปิงปอง
ไม้ไม่มีไม้
มายังไงวะเนี่ย
อ่ะ search
ความรู้สึกของคุณเป็นไงบ้างครับนิกกี้
ให้นิกกี้เป็นคนพิมพ์
นิกอะไร
เอ็น ไอ ซี
ทำไมต้องมือสั่นด้วยอ่ะ
ตื่นเต้นผู้หญิงตามมากด follow คุณกด follow
กดเลยกดเลยอ่า
อ่า message ไปส่งรูปยิ้มไปสักรูปหนึ่ง เออ
เออจะเอาไปอวดได้จะเอาไปอวดได้เฮ้ยนี่มึงนิกกี้มือสั่นจริงเหรอมาดูมาดิดูนิ้วมาดิ
เอ อเลิกละ
มือสั่นทำไมอะมือสั่นทำไม
ทำสำเร็จทำสำเร็จเลย
มันส่งไปว่านี่
มันทำสำเร็จ
โอ้โห I love you ด้วย
love you.